Terima kasih telah menonton! Terima kasih telah menonton! เอมี้ขอขอให้เพื่อนขอให้เพื่อนเรารอดจากเทอมนี้ขอให้ได้เกดีดีขอให้ได้เห็นคนเย้ปีนี้เป็นวันเกิดปีที่20ของเราแล้วนะครับ ขอบคุณดูทุกคนมากๆนะครับที่มาอวยพรวันเกิดให้เราปีนี้มีคนมาอวยพรวันเกิดให้เราเยอะมากเลยเราขอให้ทุกๆคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่แฮ p ปี้เบอร์เดเราไปนานๆเลยนะครับ so much cuz i think Just delaying and replaying that look upon your face Your laugh is contagious, never ages Always seems to make my day Conversations in my head Got me conflicted with what you said I tend S to s e c o n d guess myself like too much cause i think that i've been falling ever since that day out in the park don't And ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ s <S จากกันคลิปถึงไปครับบ๊ายบาย